ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับเรามีเรื่องเตือนภัยของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาให้ระวังกันนะครับมันยังมีอยู่เรื่อยๆครับรูปแบบเดิมๆบางคนที่รู้ทันก็รอดไปครับส่วนใครที่ไม่เคยเจอก็ดูคลิปนี้ไว้นะครับเพื่อไม่ให้เสียรู้และก็เสียตังค์ครับเคสนี้มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้เบอร์ 0613167330 โทรมาหาพี่ผู้ชายคนหนึ่งทำนองว่ามีคนนำบัตรเครดิตของพี่เขาไปเปิดใช้ที่จังหวัดตราดโน่นเลยครับแต่ดีนะครับที่พี่ผู้ชายคนนี้รู้ทันก็เลยตามน้ำดูว่าพวกมันจะเอายังไงครับเดี๋ยวไปฟังเสียงการสนทนาบางช่วงบางตอนครับ
ครับ
ไม่ครับผมขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับ
อ๋อคุณขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ทราบว่ารถ ร้านค้าสะดวก ซื้อข้างทางเนี่ยมีไหมครับคุณ
ครับจะให้ผมหากระดาษปากกาไว้ทำอะไรเหรอครับ
ตัวนี้ที่ผมได้แจ้งคุณไปเมื่อสักครู่แล้วว่าผมเนี่ยจะทำการแจ้งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเพื่อให้คุณทำการแจ้งความนะครับ
ครับ ได้ครับเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้บัตรที่เขาเปิดใช้รหัสผมใช่ไหมครับ
ที่เขาเปิดใช้ข้อมูลของคุณนะครับ
ครับผมครับผม
วันที่ใช้จ่ายนะครับ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ
ใช้จ่ายนะครับ15นะครับกุมภาพันธ์ 2566นะครับ
ครับเวลานะครับ 11:34 น.ครับ
11:34 น.ครับผม
และเวลา 14 นาฬิกานะครับ 23 นาทีครับ
14:23 น.ครับผม
จำนวนเงินที่ใช้จ่ายไปนะครับจำนวน 98,500 บาทครับ
ยอดนะครับ 98,500 บาทครับ โทษนะครับเมื่อกี้ข้างหลังไม่ได้ยินเลยครับสายมันหายไปว่ายังไงครับผม
ครับ
ครับ
ตอนนี้คุณยืนยันนะครับว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัตรเครดิตใบนี้นะครับ
ไม่มีครับผมยืนยันครับผมไม่มีครับ
คุณยืนยันนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับถือสายรอสักครู่นะครับรอจนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่รับสายนะครับ คุณพอจะทราบไหมครับว่า คุณต้องแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ว่าอย่างไรครับ
ไม่ได้ครับผม
ตอนนี้นะครับที่ผมแจ้งคุณไปเมื่อสักครู่นะครับถ้าเจ้าหน้าที่ครับให้คุณแจ้งว่าถูกชื่อหรือข้อมูลของคุณเนี่ยไปทำการเปิดบัตรเครดิตไปนี้นะครับและให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้นะครับ และคุณเนี่ยก็แจ้งข้อมูลนะครับที่ผมเนี่ยให้คุณจดเมื่อสักครู่นะครับแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ
เอาแล้วเดี๋ยวผมจะรู้ได้ไงครับว่าไม่ใช่มิจฉาชีพเนี่ย
ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่จริงๆนะครับผมจะไม่สามารถกดโอนสายไปที่สภ.เมืองตราดได้นะครับ
อืมเพราะว่าโดยปกติแล้วเจ้าหน้าที่จะไม่ได้โทรมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมทำอะไรก็เจ้าหน้าที่จะต้อง
ตอนนี้นะครับ ผมจะแจ้งคุณทราบนะครับ ที่ผมติดต่อเข้าไปที่เบอร์ของคุณเนี่ย คือว่าผมเนี่ยได้ทำการส่ง เอกสารเนี่ยไป3ฉบับแล้ว แต่ไม่มีการตอบรับจากทางคุณเลยนะครับ
ไม่มีเอกสารมาถึงผมสักฉบับเลยครับ
และตอนนี้ผมได้ติดต่อคุณเข้าไป
ไม่มีเอกสารมาถึงผมสักฉบับเลยครับ
ก็ตอนนี้ผมได้ คุณฟังนะครับ ผมได้ทำการแจ้งคุณมาแล้วว่าอาจจะมีบุคคลอื่นเนี่ยสวมรอยแอบอ้างคุณจะไปเปิดบัตรเครดิตใบนี้ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณได้เอกสารหรือเปล่าได้รับเอกสารไหม ตรงเนี้ยผมได้โทรมาสอบถามคุณครั้งสุดท้าย ซึ่งข้อมูลของคุณเนี่ยจะเข้าสู่เครดิตบูโร
นี่ครับดูไว้หรือว่าจดเบอร์ไว้ก็ได้นะครับ เบอร์ 0613167330 เป็นเบอร์ของพวกแก๊ง call center ครับเผื่อโทรเข้ามาจะได้ระวังกันนะครับ ถ้าเบอร์นี้โผล่มามันแน่ครับ ด่าแม่ไปสักทีแล้วก็ตัดสายทิ้งครับ อย่าให้มันทันด่าเราเพราะว่าหลายคนเคยโดนครับพอเราทำท่ารู้ทันมันด่าแม่ใส่เฉยเลยครับ